Lyney นักมายากลที่จะมาทำให้ทีมธาตุไฟของเราเดือดขึ้นมาเลยครับ ชาร์จยิงรุนแรงแล้วก็ยั่วยุสุดๆ ข้อมูลตัวละครกลุ่มดาว วิเคราะห์การเล่น วน rotation จัดทีมเนี่ยเรียกว่าง่ายสุดๆ อาวุธ อาร์ติแฟกต์ล่ะใส่อะไรดี ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครตัวแรกของ patch 4.0 ที่เป็น 5 ดาวก็คือน้อง Lyney นั่นเองครับ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มี gameplay เฉพาะตัวแล้วก็น่าเล่น คลิปนี้ผมรวบรวมครบจบในคลิปเดียวเลยครับ เรียกว่าดูจบเนี่ยก็เล่นเป็นแน่นอน ไม่รอช้ากันดีกว่าไปดูกัน
Watch carefully now. Blink and you might miss it.
Lyney นักมายากลเลื่องชื่อแห่งฟอนเทน ผู้มีพรสวรรค์แล้วก็ไหวพริบอันเฉียบคมครับ Lyney มาในรูปแบบของตัวละครธาตุไฟ 5 ดาวถือธนูครับ มาที่ stat ของ Lyney กันครับณเลเวล 90 เนี่ย มีค่าพลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ 318 นะครับผม แล้วก็ตัวละครนี้เนี่ยก็จะเติบโตเป็นอัตราคลิครับผม ณเลเวล 90 ก็จะอยู่ที่ 24.2%ครับ ไอเทมเลื่อนขั้นตัวละครแล้วก็พรสวรรค์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะหาได้จากฝั่งฟอนเทนนะครับ เมืองฟอนเทนเข้าปุ๊บ เราก็ไปหากันนะทุกคน มาต่อกันที่สกิลหรือว่าพรสวรรค์ของน้อง Lyney กันครับ เริ่มต้นจากการโจมตีปกติก่อนเลย Card Force Translocation การโจมตีปกตินะครับ จะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง 4 ครั้ง แล้วน้องเนี่ยก็จะมีการใช้ไพ่ในการโจมตีด้วยทุกคน ถัดมาครับมาที่การชาร์จโจมตีนะครับผมเรียกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่โดดเด่นมากๆแบบที่สุดของ Lyney เลยครับ การชาร์จโจมตีของน้องเนี่ยจะมีอยู่ 2 ระดับด้วยกันครับ ระดับที่ 1 ก็จะเป็นการยิงธนูไฟปกติครับ ส่วนระดับที่ 2 นะครับผมก็จะเป็นการยิง Prop Arrow ออกไปสร้างความเสียหายธาตุไฟณเลเวล 10 เนี่ยอยู่ที่ 311%เลยทีเดียว นอกจากนี้ครับยังมีการเรียกเจ้า Green Mountain Hat ออกมา เป็นหมวกเหมียวยิ้มกลิ่มนะครับมาในสนามครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชาร์จยิงระดับที่ 2 แล้วมีค่าพลังชีวิตมากกว่า 60%เพื่อนๆเนี่ยจะถูกลดค่าพลังชีวิตลงไปทันที 20%ครับแล้วเปลี่ยนเป็น Prop Surplus นะครับผมซึ่งก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์รูปหมวกอยู่ข้างๆตัวเรานะครับผมซึ่งเราสามารถเก็บสูงสุดได้ถึง 5 ขั้นเลยทีเดียว และถ้าเกิดว่าค่าพลังชีวิตของเราเนี่ยต่ำกว่า 60%เราก็จะไม่สามารถเก็บ buff นี้ได้นะครับยิงออกไปเป็นธนูไฟแล้วก็หมวกแมวยิ้มกลิ่มใช่ไหมเจ้าหมวก Green Mountain Hat ตัวนี้นะครับผมก็จะมีระยะเวลาทั้งหมด 4 วินาทีด้วยกันอยู่ในสนามนะครับแล้วก็หมวกตัวนี้ก็จะมีค่าพลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่ 115%ตามเลือดของ Lyney นะครับหมวกนี้มีความสามารถในการยั่วยุ monster ได้ในทุกๆ 5 วินาทีนะครับนอกจากนี้อันนี้ดอกจันเลยครับผมคือหากหมวกนี้นะครับถูกทำลายหรือจบระยะเวลา 4 วินาทีนี้ลง เขาเนี่ยจะมีการยิงตัวของ Pyrotechnic Strike ครับเป็นลูกไฟออกจากหมวกมา 1 ลูกใส่ศัตรู 1 ตัวครับสร้างความเสียหายธาตุไฟแรงถึง 381.6%ครับ โดยหมวกตัวนี้เนี่ยเราจะสร้างได้ทีละใบในสนามนะครับผม ถัดมาครับมาที่ความสามารถของตัวละครของฝั่งฟอนเทนที่ไม่เหมือนใครก็คือพลังปฐมภูมินั่นเองครับ ซึ่งของน้อง Lyney เนี่ยจะเป็นพลังปฐมภูมิวิญญาณ หรือว่านิวมานะครับ โดยพลังนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อเพื่อนๆยิงตัวของ Pop Arrow ถูกศัตรูครับ จะมีการเกิด Spirit Thorn นะครับผมเป็นเหมือนกับดาบเนี่ยปักลงมาด้านบนครับ สร้างความเสียหายธาตุไฟเพิ่มเติมอีก 49.6%เอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ทุกๆ 6 วินาทีครับ ถัดมาที่สกิลธาตุ Bewildering Light พอกดใช้ปุ๊บ น้องเนี่ยจะทำการโบกหมวกมายากลทันทีครับ สร้างดอกไม้ไฟสุดเซอร์ไพรส์สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างด้านหน้านะครับผม ซึ่งจะมีการถูกเสริมความแรงด้วยเจ้า Pop Surpass Stack ที่เราเก็บมาจากการชาร์จยิงของเราที่ลดเลือดลงไปนะครับ อันนี้เริ่มต้นเนี่ยจะแรงอยู่ที่ 301%และถ้าเกิดว่าเรามี stack เนี่ยก็จะบวกไปทีละ 95.8%นะครับ และยังช่วยฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้กับน้อง Lyney ทันที 20%ต่อ1 stack ด้วยครับ และหากบังเอิญเพื่อนๆเนี่ยได้สร้างหมวกไว้ในสนามอย่าง Green Mountain Hat นะครับ ก็จะเป็นการบังคับให้เจ้าน้องหมวกของเราเนี่ยระเบิดออกครับ สร้างความเสียหายเท่ากับตัวของ Pyrotechnic Strike เลย เป็นวงกว้างอยู่ที่ 381.6%และนับ damage ตัวนี้เป็นชาร์จโจมตีนะครับ ซึ่งการกดสกิลธาตุเนี่ยเราจะสามารถกดในสถานะเล็งยิงได้นะครับผม cooldown ของสกิลธาตุจะอยู่ที่ 15 วินาทีด้วยกันครับ
Now disappear!
ถัดมาที่สกิล ulti Wondrous Trick Miracle Palette Lyney จะแสดงมายากลแปลงกายเป็น Green Mountain Cat ครับ แมวยิ้มกริ่มในหมวก Lyney จะกลายเป็นแมวแล้วก็เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเป็นระยะเวลา 3 วินาทีครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านศัตรูก็จะมีการสร้างความเสียหายธาตุไฟอยู่ที่ 277%และหากสิ้น 3 วินาที หรือว่าเราเนี่ยกดยกเลิกตัวของสกิล ulti นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายธาตุไฟวงกว้างอยู่ที่ 745%ก็ถือว่าแรงเลยทีเดียวครับณเลเวล 10 นะ และตอนระเบิดสุดท้ายเนี่ยเขาจะเรียกตัวของ Green Mountain Hat ขึ้นมา 1 ใบ พร้อมกับได้รับตัวของ Pop Surpass Stack 1 ชั้นครับ cooldown ของสกิล ulti จะอยู่ที่ 15 วินาที ใช้พลังงานธาตุอยู่ที่ 60 หน่วยครับ
Let's get this show on the road!
ถัดมาเรามาดูกันที่พรสวรรค์ติดตัวกันบ้าง Paradise Performance เมื่อเราใช้การชาร์จโจมตีนะครับ ยิงออกไปเป็น Pop Arrow โดยใช้ค่าพลังชีวิต 20%ของเราเนี่ยยิงออกไป ค่าความเสียหายที่เราจะทำได้เนี่ยก็จะแรงขึ้นอีก 80%ของค่าพลังโจมตีครับ นอกจากนี้ยังช่วยฟื้นฟูพลังงานอีก 3 หน่วยด้วยครับ พรสวรรค์ติดตัวถัดมา Conclusive Ovation เมื่อ Lyney สร้างความเสียหายใส่ศัตรูที่เป็นธาตุไฟนะครับ Lyney เนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นได้ 60% นะครับผมและหากว่าในทีมของเราเนี่ยมีตัวละครธาตุไฟตัวอื่นอีก จะบวกเพิ่มอีกทีละ 20%ครับ สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 100%หรือว่ามีตัวละครธาตุไฟอีก 2 ตัวในทีมที่ไม่ใช่ Lyney ครับ แล้วก็มาที่พรสวรรค์ติดตัวสุดท้ายนะครับผม Trivial Observations จะสามารถแสดงของหายากในฟอนเทนใน minimap ได้ครับ สกิลครบถ้วนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาต่อที่หัวข้อเสียตังของเราเลยครับ กับกลุ่มดาวของเขาเลยครับ มาเริ่มกันที่กลุ่มดาวที่ 1 นะครับผม Whimsical Wonders Lyney เนี่ยจะสามารถสร้างตัวของกิน Mountain Hat ได้ 2 ใบในสนามครับ นอกจากนี้ในทุกๆ 15 วินาที เวลาเราชาร์จยิงออกไปก็จะสามารถเรียกหมวกออกมาได้ 2 ใบ แล้วก็ยังได้ Pop Surplus Stack เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 1 ชั้นครับ รวมแล้วก็ 2 เนาะและอย่าลืมนะครับ หมวก 2 ใบก็กลายเป็น Pyrotechnic Strike 2 hit เหมือนกันครับ ช่วยเสริม damage ได้ดีเลยทีเดียว มาต่อกันที่กลุ่มดาวที่ 2 กับ Loquacious Cajoling เมื่อน้อง Lyney ของเราอยู่ในสนามครับ ทุกๆ 2 วินาทีเนี่ย เราจะได้รับตัวของ buff Crit Focus เพิ่มความแรง cri 20%และก็สามารถเก็บได้ 3 ชั้นด้วยกัน หรืออยู่ในสนาม 6 วิความแรง cri 60%เจ้าเอฟเฟกต์นี้หากเราสลับตัวออกเนี่ยก็จะหายไปนะครับ ถัดมามาที่กลุ่มดาวที่ 3 กับ Prestidigitation เพิ่มเลเวลของการโจมตีปกติมา 3 ขั้นทันทีครับ อันนี้ก็แปลกใหม่ไม่เคยมีมาก่อนในเกม Genshin เลยนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็จะมาเสริมการชาร์จโจมตีนั่นเองครับ ถัดมาที่กลุ่มดาวที่ 4 Belverse Well Rehearsed หลังจากที่เราเนี่ยชาร์จโจมตีธาตุไฟถูกศัตรูนะครับผมจะลดต้านทานธาตุไฟ 20%เป็นระยะเวลา 6 วินาทีครับ ต่อเนื่องกันที่กลุ่มดาวที่ 5 ครับ กับ Two Pierce Enigmas เพิ่มเลเวลของสกิล ulti 3 ขั้นทันทีครับ แล้วก็มาถึงกลุ่มดาวสุดท้ายกับ Guarded Smile เมื่อเราทำการชาร์จยิง Prop Arrow ออกไปนะครับ เราเนี่ยจะยิงตัวของ Pyrotechnic Strike Reprise ครับผม เป็นตัวของลูกไฟเพิ่มไปอีก 1 ลูกครับ สร้างความเสียหายธาตุไฟแรงเท่ากับ 80%ของตัวของ Pyrotechnic Strike จากการชาร์จโจมตีครับ เรียกว่าเป็นสายเสกลูกบอลไฟรัวๆเลยครับ เรามาขมวดกลุ่มดาวน่าเล่นกันบ้างนะครับผมสำหรับ Lyney ผมเชียร์ให้เล่นเนี่ยตั้งแต่ C0 เลยครับ เป็นตัวละครที่เล่นไม่ยากตั้งแต่ C0 เลย ส่วนใครเนี่ยอยากได้ damage เสริมเนี่ยก็เชียร์ไปที่กลุ่มดาวที่ 1 2 แล้วก็ 3 ตามลำดับเลยครับอันนั้นแน่เพื่อนๆ จะไปเปิด Lyney กันหรือเปล่าเตรียมเพชรกันไว้หรือยังนะ ใครเพชรไม่พออย่าลืมไปเติมกับ RICHMAN SHOP นะครับ ร้านเติมเงินที่ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID ได้ครับ ไม่ต้องใช้ ID Password เลย ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่เนื้อหาในคลิปนี้ของเรานะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยได้รู้จักทั้งสกิลแล้วก็กลุ่มดาวน้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาวิเคราะห์ตัวละครนี้เพิ่มเติมกันดีกว่า อันดับแรกเลยนะครับสายชาร์จโจมตีขนาดนี้นะครับก็ตำแหน่งของเขาก็จะเป็นตำแหน่งของ damage หลักในสนามนั่นเองครับความโดดเด่นของน้อง Lyney เนี่ยตัวละครนี้สามารถชาร์จโจมตี 2 ระดับ แล้วก็มีการยั่วยุอย่างต่อเนื่องครับโดยภาพรวมแล้วน้องเนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายธาตุไฟได้อย่างรุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องเลยครับโดยก็จะมีสกิลธาตุแล้วก็สกิล ulti เนี่ยมาสร้างความเสียหายเสริมเข้าไปครับแล้วสังเกตจากพรสวรรค์ติดตัวนะครับตัวละครนี้เนี่ย มี buff ส่งเสริมทำให้ธาตุไฟของเราเนี่ยแรงขึ้นอีกเต็มกำลังเลยครับ ส่วนทีมที่จะส่งเสริม Lyney ได้ดีเนี่ยก็จะต้องใส่ธาตุไฟอย่างน้อย 3 ตัวละครในทีมครับ ซึ่งมันก็จะช่วยในการส่งเสริมการฟื้นฟูพลังงานให้กับทีมครับ โดย damage ภาพรวมที่เราจะได้จากน้อง Lyney นะครับ หากเพื่อนๆใช้การชาร์จโจมตีนะครับแล้วก็มีการเรียก Pyrotechnic Strike เก็บ Pop Surplus Stack 5 stack แล้วกดการใช้สกิลธาตุนะครับ แล้วก็มีการใช้สกิล ulti ด้วย damage ภาพรวมตลอดวงจรนี้นะครับผม การชาร์จโจมตีเนี่ยจะกิน damage ไปถึงประมาณ 60%ด้วยกันนะครับ แล้วก็สกิลธาตุอยู่ประมาณสัก 16% สกิล ulti อยู่ประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าน้องเนี่ยก็จะโดดเด่นเรื่องของการชาร์จโจมตีจริงๆครับ มาต่อกันที่ข้อควรระวังของน้อง Lyney นะครับ การชาร์จโจมตีเนี่ยเรียกว่าเป็น gameplay ที่ไม่ง่ายสำหรับทุกคนนะครับ ใครไม่ชอบก็แล้วก็ข้ามตัวนี้ไปได้นะครับ ถัดมาครับผม Lyney เนี่ยจะมีการลดเลือดตัวเองในการชาร์จยิงนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องระวังดีๆครับเผื่อตายนะ ถัดมาครับ ด้วยความเป็นทีม mono ไฟ เป็นทีมไฟล้วนๆเลย ก็จะสู้ไม่ได้บางสถานการณ์อย่างเช่น การล้างเกราะไฟแบบนี้เป็นต้นครับ การจัดทีมแล้วก็การเล่นเนี่ยก็จะไม่หลากหลายมากนะครับสำหรับ status ที่สำคัญสำหรับ Lyney ก็จะประกอบไปด้วยค่าพลังโจมตีโบนัสไฟอัตราคลิความแรงคลิครับ โดยอัตราส่วนความเสียหายเนี่ยผมเตรียมมาจากตัวของ Artifact เซตนี้นะครับผม ถัดมาครับมาที่หัวข้อที่ผมตั้งใจเอามาฝากทุกคนครับสำหรับการจัดทีมแล้วก็การเล่นตัวละคร Lyney ครับทีมที่ผมแนะนำที่สุดนะครับผมก็จะเป็นทีมที่เรียกว่า Mono Pyro หรือว่าทีมธาตุไฟเดี่ยวนั่นเองครับโดยน้อง Lyney ของเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่การเป็น damage นะครับถัดมาก็จะเป็นตัวละครอย่างคาซึฮะที่สามารถ buff โบนัสธาตุไฟได้ชำนาญธาตุ 1,000 เนี่ยก็จะได้ประมาณ 40%ครับไอแฟกลมลดต้านอีก 40%นะครับผมถัดมามาเป็นตัวละครอย่างเบนเน็ตครับก็จะมาช่วยในการ heal ซึ่งอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพื่อให้น้อง Lyney ของเราเนี่ยสามารถชาร์จโจมตีแล้วก็เก็บ Pop Surplus Stack ได้เรื่อยๆครับแล้วก็เบนเน็ตก็ยังสามารถที่จะเพิ่มค่าพลังโจมตีโดยทั่วๆไปแล้วก็ประมาณ 1,000 ครับและอีกหนึ่งตัวสุดท้ายครับก็เป็นเชียงหลิงนั่นเองมาช่วยทำ damage ด้วยกลุ่มดาวที่ 1 กับ 6 เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มโบนัสธาตุไฟกับลดต้านทานธาตุไฟอย่างละ 15% ครับเห็นไหมครับว่าภาพรวมแล้วอะไรอะไรก็เป็นโบนัสไฟไฟไฟเป็น damage เต็มไปหมดเลยครับซึ่ง rotation ในการเล่นนะครับผมเราจะเริ่มจากตัวของน้อง Lyney ที่มีพลังชีวิตเต็มใช้การชาร์จโจมตีนำไปเลยครับ2ครั้งเพื่อที่จะเก็บตัวของ Surplus Stack ก่อนครับ2ครั้งจากนั้นครับให้เราเนี่ยสลับไปที่ตัวของคาซึฮะครับตั้งแต่ step นี้เป็นต้นไปเราเนี่ยจะต้องรวดเร็วนิดนึงนะครับผมเพื่อรักษาระยะเวลาของ buff ตลอด combo นี้ครับคาซึฮะจะทำการสกิลท่าแล้วสกิล ulti นะครับผมซึ่งสกิล ulti เนี่ยจะอยู่ที่8วินาทีแล้ว buff เนี่ยจะได้ดึงไปอีก8วินาทีนะครับถัดมาเราก็สลับเบนเน็ตมา buff ครับสกิลธาตุสกิล ulti เหมือนกันแล้วก็ตามด้วยเชียงหลิงครับสกิลธาตุสกิล ulti ซึ่งเชียงหลิงเนี่ยก็จะได้ใช้ buff เบนเน็ตกับคาซึฮะไปด้วยครับหลังจากนั้นครับเราจะกลับมาที่ตัวของน้อง Lyney อย่างรวดเร็วครับกดสกิล ulti นำมาเลยครับผมเซึ่งณสถานะนี้เพื่อนๆจะได้ตัวของ Surpass Stack ไปอีก 1 ชั้นครับ รวมแล้ว 3 แล้วนะ ชาร์จโจมตีไปอีก 2 ครั้งนะครับ รวมแล้วก็จะเป็น 5 stack นะครับผมได้รับการ heal ของเบนเน็ตเพื่อให้ได้ใช้การชาร์จยิงอย่างต่อเนื่องด้วย และสุดท้ายหลังจากที่เราเก็บ 5 Prop Surpass Stack มาเรียบร้อยแล้ว เราก็กดสกิลธาตุปิดท้ายไปครับ รวมระยะเวลาทั้ง rotation นี้นะครับ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 22-24 วินาทีครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ หากว่าเพื่อนๆเนี่ยทำการชาร์จโจมตีไม่ทัน รู้สึกว่าเองเสียเวลาไปกับเกม fight อยู่ระดับหนึ่งนะครับผมก็ลดตัวของการชาร์จโจมตีแล้วกดสกิลธาตุเลยได้ทันทีเหมือนกันครั้งสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ หรือว่าอาจจะใช้เหลือครั้งเดียวก็ได้ครับ จากนั้นเราก็ทำการวนชาร์จโจมตี buff สกิล ulti ชาร์จโจมตีสกิลธาตุวนกันไปแบบนี้เรื่อยๆครับใน rotation นี้ถ้าใครมีกลุ่มดาวที่1นะครับตัวของ Surpass Stack เนี่ยก็จะเก็บง่ายขึ้นครับ ตอนนี้ทุกคนเริ่มเห็นภาพน้อง Lyney แล้วใช่ไหม เรามาเตรียมของให้กับน้องกันดีกว่า มาต่อกันที่หัวข้ออาวุธแล้วก็ artifact กันครับสำหรับตัวของอาวุธหรือว่าธนูที่ดีที่สุดนะครับ ก็หนีไม่พ้นธนูประจำตัวนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับค่าพลังโจมตี 608 ความแรง cri 66.2 ออฟรองของเขาจะบวกการชาร์จโจมตีครับ 16-32%ตามการขัดเกลานอกจากนี้หากว่าเพื่อนๆเนี่ยใส่ตัวละครธาตุในทีมที่เหมือนกัน เพื่อนๆจะได้รับโบนัสค่าพลังโจมตีไปฟรีๆเลยครับ อย่างถ้าเกิดว่าใส่ 3 ตัวนะครับผมก็จะได้ค่าพลังโจมตี 48%นะขัดเกลา1ครับ ส่วนถ้าธาตุต่างกันนะครับก็จะได้รับโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่ครับ ธนูถัดมาที่ใช้ได้ดีไม่แพ้กันเลยนะครับกับตัวของ Amos Bow ใครมีอยู่แล้วเนี่ยก็หยิบมาใช้ได้เลยครับ ถัดมาครับจะเชียร์ไปที่ Thundering Pulse ครับ ถึงแม้ความสามารถของการโจมตีปกติเนี่ยจะไม่ได้ใช้แต่ความแรงคลิกพลังโจมตีพื้นฐาน แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ที่แถมมากับอาวุธเนี่ยใช้ได้ดีเลยทีเดียวครับและอีกหนึ่งธนูมาพร้อมกับความแรงคลิสูงๆ อย่าง Aqua ถึง 88.2 ก็หยิบมาใช้งานได้เช่นกันครับ หรือใครหลุด rate ได้ตัวของ Skyward Harp มาก็ใช้ได้เหมือนกันครับ สำหรับอาวุธ4ดาวชิ้นแรกเนี่ยจะเชียร์ไปที่ Battle Pass ใหม่นะครับ มาพร้อมกับอัตราคลิ และหากชาร์จโจมตีถูกศัตรูนะครับ เราก็จะได้ตัวของ buff เสริมความแรงไปอีกนิดหน่อยครับ ถัดมาสำหรับสายฟรี 100%นะครับผมก็จะเป็นธนูอย่างฮามายุมิแบบนี้ครับ หรือ Battle Pass เก่าเนี่ยใครมีอยู่แล้วก็หยิบมาใช้งานได้เช่นเดียวกันครับ อาวุธไปแล้วมาต่อกันที่ Artifact นะครับผมหนึ่งในเซตที่เชียร์เลยนะ ก็คือ Artifact เซตใหม่ของฟอนเทนครับผมมาพร้อมกับ buff โบนัสการโจมตีปกติแล้วก็ชาร์จโจมตีนะใส่ 2 ชิ้นครับ และถ้าเกิดว่าใส่ 4 ชิ้นแล้วก็หากค่าพลังชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะได้ buff ตัวของอัตราคลิเพิ่มมาอีก 5 วินาทีครับซ้อนทับได้สูงสุด 3 ชั้นครับซึ่งน้อง Lyney เนี่ยก็มีการเล่นกับการเพิ่มลดเลือดอยู่แล้วครับผม ส่วนคนที่อยากใช้ artifact เก่านะครับ เซตอย่าง Wanderer Troop เพิ่มความแรงของชาร์จตี หรืออาจจะใส่เป็น 2-2 ระหว่างไฟกับค่าพลังโจมตีแบบนี้ก็ได้ครับ แบบใช้ง่ายๆ แรงแบบทุกที่เลยสำหรับ stat เนี่ยชิ้นนาฬิกาเป็นพลังโจมตี ถ้วยเป็นโบนัสไฟ แล้วก็หมวกเป็นอัตรา cri หรือว่าความแรง cri ขึ้นอยู่กับธนูครับส่วน stat รองเนี่ยก็ให้เพื่อนๆพยายามทำตัวของอัตรา cri ไว้ที่ประมาณ 70% ขึ้นไปเนาะแต่ใครใส่ artifact ใหม่เนี่ยก็จะต้องลดลงมาได้นิดหน่อยนะครับส่วนความแรง cri เนี่ยก็ดันไปเลยครับถ้า 200 บวกได้ก็จะดีครับแล้วก็ค่าพลังโจมตีเนี่ยก็ประมาณสัก 2,000 ครับผม และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Lyney ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักกับตัวละคร Lyney มากขึ้นนะครับคิดเห็นอย่างไรกับตัวละครนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับก่อนจากกันขอขอบคุณ 112,796 Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคลิปนี้ผมแล้วก็น้อง Lyney ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.